สวัสดีค่ะ สูตรหวยเข้าทุกงวดก็มาถึงสูตรที่ 2 ของสูตรหวยลาวสตาร์แล้วนะคะ ตัวอย่างก็เป็นของวันที่ 1 สิงหาจนถึงวันที่ 4 สิงหานะคะ ก็มาตามสูตรที่เขาบอกเลยนะคะ 2 ตัวล่างคูณด้วย 4% เท่ากับนำผลลัพธ์เนี่ยนะคะ ไปใช้ตามใจชอบได้เลยนะ แต่ก็ต้องสังเกตด้วยว่าเลขผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันเข้าล่างหรือเข้าบนค่ะ แล้วเราก็มาทำกันเลยนะ 2 ตัวล่างก็คือ 35 96 56 8 คูณด้วย 4% คูณ 4% อันนี้ได้ 1.4 ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ ได้ 3.84 ได้ 2.24 0.34 เลขที่เข้ามีเลขอะไรบ้าง เข้า 4 8 3 4 เข้า 3 2 2 4อ่ะ อันนี้ไม่เข้านะ เข้าป่ะ เข้านี่ อุ้ย นี่ เข้านี่ อุ้ยตายตาลาย ค่ะ ส่วนมากน่าจะเป็นแบบว่าเข้าทั้งล่างทั้งบนนะ สำหรับสูตรนี้ก็สังเกตกันดีๆก็แล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะสูตรเนี้ยที่เอามาให้เนี่ยเป็นแค่ส่วนเดียวนะ จริงๆแล้วก่อนที่เราจะเอามาให้ทำเนี่ย สูตรที่2เนี่ยเราถอดออกมาทั้งหมด9 ครั้ง เอ้ย 10 ครั้งเลย 10 รอบ แล้วมันผิดไปแค่2เอง เข้าไป8ถือว่าเป็นสูตรที่เสถียรอยู่นะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อหนังสือสูตรหวยเข้าทุกงวด ก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ 315 นะ UAMRR มีทั้งหมด 109 สูตร 500 บาทตามราคาปก ไม่ขาย เราขาย 399 บาทจ้า สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ายังไงเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยจ้ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณจ้า